ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าโค้ชอ้นเองน่ากลัว
อืมเพราะฉะนั้นท่าเรือขุมกำลังถ้าพูดถึงเชิงลึก
นะ ครับ อือฮึ
พร้อม
อืม
เข้ามาแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
อืม
ภาพในบ้านแข็งแกร่งโอกาสในบ้านที่ผิดพลาดจะน้อยมาก
อืม ครับที่โค้ชจุ่นพูดมาแล้วว่าใช้คู่เซนเตอร์
ครับ
คนไทยแต่ในความเป็นจริงแล้ว
อือฮึ
บี จี ปทุมใช้แผง back four เป็นคนไทยทั้งหมด
ใช่ครับ
ซึ่งแทบถ้าเป็นทีมยักษ์ใหญ่อะแทบจะไม่เห็น
ไม่กล้า ถูกครับ
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับยังอยู่กับโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดและก็
ครับผม
ผมพจจิ PPTV Sport Talk นะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้ว
อือฮึ
เราจัดอันดับ top four ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันไป
ครับ
สัปดาห์นี้เรามาลุยไทยลีกกันดีกว่าครับโค้ชครับ
แหม เหมือนเสื้อที่เราใส่กันครับ
อ่าของผมนี่อาจจะไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุด
ครับ
อ่านะ
มี แต่มีโอกาสครับ
แต่เสื้อสวยแต่เสื้อสวยนะครับส่วน
ครับสุพรรณบุรี
เมืองทองปีนี้จริงๆก็เสริมดี
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่าโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด
อือฮึ
สี่อันดับแรก
ครับ
จากการวิเคราะห์สองเกมที่เปิดฉากไปแล้วในไทยลีก
ครับ
รวมถึงการซื้อตัว
อือฮึ
อ่ะจะมีทีมไหนติด top four ในสายตาของโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิด
ครับ
กับไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ
ครับ
เริ่มจากอันดับสี่เช่นเดิมครับ
ครับ
โค้ชจุ่นมองว่าการชิงชัยแย่งอันดับสี่มีประมาณกี่ทีม
อือฮึ โอ้โฮ ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าการท่าเรือเองนะครับ
ครับ
มาดีนะ บี จี เองก็ถามว่าอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยขุมกำลัง
ครับ อือฮึ
นะครับแล้วก็ที่สอดแทรกมาใน ในเวลานี้ ฟอร์มการเล่นล่าสุดที่มา พีทีประจวบใช่ย่อยนะ
อ่าของโคเตีย
พี่เตี้ยเองครับ แล้วพี่เตี้ยมีประสบการณ์กับไทยลีกอยู่แล้วนะครับ
อ่าสะสมพบประเสริฐ ครับ
อืม
แล้วก็เสริมเสริมตัวได้น่าสนใจด้วยนะ
น่าสนใจใช่ครับ
วันเดอร์หลุยส์ย้ายไปอยู่
อือฮึ
พี ที ประจวบแล้วโอ้โดดเด่นเลย
ครับ
เล่นได้ดีแล้วก็นัดแรกก็เกือบเขาเรียกว่าเกือบแผงฤทธิ์ใส่ทีมเก่าอ่ะ
ใช่ เกือบตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมด้วยครับ
เออ ครับอ่ะมาสรุปอันดับที่สี่ที่โค้ชจุ่นมองว่าทีมไหนจะจบอันดับที่สี่ได้ครับ
ครับ ก็มองไปที่ บี ยู ครับ
บี ยู
ครับ True Bangkok
จากซีซั่นที่แล้วเป็นรองแชมป์
ใช่ครับ
เป็นผู้ท้าชิงกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อือฮึ ครับ
ปีนี้จะหล่นลงมาถึงที่สี่เลยเหรอครับทำไมถึงมองอย่างนั้นฮะ
คือ คือต้องบอกก่อนว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่แข่งขันยึดพื้นที่กันตรงนี้มาก แต่ว่าด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่มันมีมากขึ้น
ครับ อืม
บี ยู เองขุมกำลังที่เติมมามันไม่ได้เยอะมาก
อืม
นะครับ แล้วที่สำคัญคือสไตล์การเล่นที่บอกว่า บี ยู เองใช้กำลังเยอะ
ครับ
นะครับ เป็นนักเตะ เป็นด้วยวัยของนักเตะหลายๆคนเริ่มโรยรา
อืม
นะ สิบเอ็ด ตัวแรกที่ใช้งานบ่อยๆ ก็แทบจะ
ครับ
rotation น้อย
อืม
การยืนระยะกับทัวร์นาเมนต์ที่มันมีโปรแกรมมากขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลกระทบกับผลการแข่งขัน
ครับ คือ บี ยู เนี่ยเสริมผู้เล่นเข้ามา สาม คน
ใช่ครับ
เน้นๆนักเตะต่างชาติล้วนเลย
อือฮึ ครับ
ก็คือทางด้านของลูก้าอาซิส
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นมิดฟิลด์
ใช่ครับ
แล้วก็ทางด้านของลิกไจโรซิปโควิชอันนี้เล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ปีกก็เล่นได้
ครับ อืม
แล้วก็รวมถึงมูเซนอัลกาซานีตัวนี้รู้สึกเหมือนอ่าโค้ชแบนชอบ
ใช่ครับ
ให้ลงเป็นตัวจริงเป็นหน้าเป้าเลย
เป็นคู่ครับ
อ่ามองสามคนนี้ยังไงจะมาช่วยทำให้ True Bangkok แข็งแกร่งขึ้นยังไงบ้างครับโค้ชจุนครับ
คือถ้าเทียบกับนักเตะที่ออกไปอ่ะ อย่างวิลเลียมโมต้าเอง หรือเวนเดอร์หลุยเอง
ครับ
แม้กระทั่งไอ้ซูคูน่าเองเนี่ย
อ่า
สามคนเนี้ยที่ออกไปแนวทางการเล่นมันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอก
อืม
แต่ด้วยสไตล์การเล่นการปรับตัวเข้ากับเด็กไทยสำคัญกว่า
ครับ
คือโครงสร้างของ บี ยู เองคือใช้นักเตะไทยที่เป็นทีมชาติเป็นแกนหลัก
อืม
ไม่ว่าเป็นประตูเองครับ ปฏิวัติคันไหม
ครับ
ในระบบหลังสี่เนี่ยเราเห็นว่าหลังสี่แทบจะไม่เปลี่ยนเลย คนที่สำคัญที่สุดคือยกไปให้เอเวอร์ตันที่เป็นกัปตันทีมและเป็นเดอะแบก
อืม ครับ อืม
วันไหนเอเวอร์ตันทำงานได้ดีเกมรับปึ๊กเลย
อืม
สุพรรณเองนะที่เป็นคู่นี้ การเล่นใช้แบ็กสองข้างโจมตีใช้กำลังเยอะ
ครับ
เพราะว่าผมบอกว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่แบ็กสองข้างประสิทธิภาพปีนี้ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าพีรพัฒน์เองผลงานดี
อืม
ฟอร์มดีเลย
ครับ
นี่คือน่าสนใจ ตรงกลางสามคนเด็กไทยล้วนปกเกล้าเอง แล้วทิติพันธ์หายจากการบาดเจ็บมา สตาร์ทฤดูกาลเปิดหัวมาดีเลย
อ่า
วีระเทพเป็นแกนฮะ
ทำประตูถือว่าเป็นประตูชัยในเกมแรกสำหรับธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ใช่ ใช่ลูกมง
ลูกโหม่งนะครับ
ครับ
ซึ่งไม่ค่อยเห็น
คือนิวเองเป็นนักเตะที่ box to box นะวิ่งเติมวิ่งสอดใช้กำลังกำลังการเล่นได้เต็มที่แต่ที่บอกว่าคุณภาพต่างชาติมันหายไป
ครับ อืม
มามุสเอดที่เคยทำผลงานได้ดีในฤดูกาลที่แล้วที่เป็นขุมกำลังที่เล่นกับวิลเลียมโมต้า
อืม ครับ ครับ
ฤดูกาลนี้เปลี่ยน partner ใหม่
อ่า
มามุสเอดเลยไม่ได้รับโอกาสเป็นชิปโควิดเองแล้วก็มูเซนเองสองคนนี้เป็นคู่ซ้ายขวา
ครับ อืม
แต่ถามว่าลุงรัฐเองฟอร์มหายไป
อืม
ผมเลยบอกว่าปีนี้ฟอร์มการเล่นคู่ต่อสู้เริ่มจับทางได้
ครับ
เล่นกับ บี ยู ต้องไม่เปิดเกมลุกเยอะ เล่นรับต่ำๆ
อืม ครับ
บี ยู เองจะดันไลน์ขึ้นเสียบอลกลางทางบ่อย
ครับ แสดงว่าโค้ชจุ่นกำลังจะบอกว่า True Bangkok United
ครับ
วิธีการเล่น
อืม
ยังคงเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ผู้เล่นต่างชาติเท่านั้นนอกนั้นผู้เล่นไทยอาทิติพันธ์พ่วงจันทร์กลับมาก็อาจจะดีขึ้น
ใช่ อืม ครับ ครับ
แต่ว่าภาพรวมทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมเหรอ
ก็มันทำให้รู้สึกว่าการจับทางคู่ต่อสู้ ใครเล่นกับ
ครับ
บี ยู ต้องทำอะไร
อืม
แล้วคุณภาพตัวต่างชาติกับเด็กไทยที่เล่นร่วมกันมันลดลงไป
ครับ
มันแตกต่างกัน การใช้เวลาตรงนี้
อืม
แต่การใช้เวลาเนี้ยระหว่างนั้นนะ การเดินของคะแนนของคู่ต่อสู้มันไปแล้ว
อืม เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นเหตุผลหลัก
ใช่ครับ
ที่โค้ชจุ่นมองว่าจะทำให้ True Bangkok เนี่ยอาจจะมีแต้มหล่นมากขึ้น
ใช่ โอกาสเสมอเยอะ
และอันดับน่าจะร่วงลงมาจากซีซั่นที่แล้ว
ใช่ กับโปรแกรม
แล้ว ขุมกำลังสำรองล่ะครับ เมื่อกี้โค้ชจุ่นเกริ่นไปแล้วพูดไปแล้ว
ครับ
ว่าชุดใหญ่ชุดจริงของโค้ชแบนเนี่ย
อือฮึ
อายุอานามมันก็ขึ้น
ครับ
ตามเวลาตามกาลเวลาของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองไปที่กำลังสำรองล่ะครับ
ถูกครับ ถูกครับ
พอจะมีแบบทดแทนเพียงพอทั้งซีซั่นไหมกับถ้วยที่ต้องเล่นกลางสัปดาห์ด้วย
เรา เราเห็นนะด้วยด้วยวิธีการเล่นของโค้ชแบนเองที่ทำด้วยการใช้แบ็คสร้างเกมรุกทั้งสองคนนะว่าชัยวัฒน์เอง
ครับ นี่
ก็มาเป็นตัวตึงที่มาเติมเต็มด้านข้างได้นะครับแล้วก็วันชัย
ครับ อืม
นะจารุสงครามที่มาแทนทางซ้ายนะพีรพัฒน์เองเมื่อไหร่ใช้กำลังไปเยอะนะครับไปดูทางขวาและที่น่าสนใจว่าจะใช้ใครที่จะมาเติมเต็มก็จะเป็นสไตล์การเล่นของกฤษดาที่เป็นเกมรับมากกว่าเกมรุก
ครับ ครับ
อ่าคือพอผมมองว่าสไตล์การเล่นที่ต้องเปลี่ยนแบ็คสองข้างแต่ละเกมไปมองตัวรุกด้านข้างว่ามีใครไอ้จาร์ดี้เองก็เป็นมิดฟิลด์ที่เป็นถามว่าความเข้าสัมพันธ์ในระหว่างกับนิวเองก็ยังไม่ได้ลงตัว
อืม อืม
นะแล้วที่มาบอกมามุสเอเองฤดูกาลนี้โดนขยับไปเป็นตัวรับไปแล้วไอ้ตัวที่สองไปแล้ว
ครับ ครับ
ตัวที่เขาเลือกเล่นบ่อยๆเนี่ยที่เป็นมดงานที่ทดแทนได้พุทธินันท์เองก็ยังมาเป็นทั้งแบ็คได้เป็นทั้งเซนเตอร์ได้
อ่าเซนเตอร์ได้อืม
นี่คือภาพก่อนว่าขุมกำลังอ่ะมันเหมือนกับว่าที่เคยใช้งานมามันก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากฤดูกาลที่ผ่านมา
อืมเพราะฉะนั้นในเมื่อ ผู้เล่น
อือฮึ
ยังคงหน้าเดิมเป็นหลัก
ครับ
ต้องมีแผน B
อืม
ถึงจะให้คู่แข่งจับทางไม่ถูกบ้างถูกไหมฮะ
เราเห็นแล้ว โค้ชแบนขึ้นชื่อแหละความเขี้ยว
อืม
นะในสถานการณ์ที่บอกว่าลูกคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำตรงไหนจะโจมตีตรงนั้นแล้วก็รู้สถานการณ์ว่าจะเลือกใช้ยังไงแต่อย่าลืมว่า squad ทีมอ่ะ
ครับ
มันสำคัญที่ว่าถ้าเกมมันเยอะขึ้นความโหลดของผู้เล่น speed เกมในเรื่องของการเอาชนะมันหายไป
ครับเพราะฉะนั้นโค้ชจุ่นมองว่า True Bangkok United ผู้เล่นยังคงเป็นหน้าเดิมมากเกินไปหน่อย
ก็ความหลากหลายในเรื่องของความสัมพันธ์มันลดลง
น้อยลง อ่า ความหลากหลายอาจจะไม่ได้น้อยลงผมพูดผิดอาจจะไม่ได้มีเพิ่มมากขึ้น
อืม ถูกครับ
อาจจะยังมีแค่แผนเดิมๆที่คู่แข่งเริ่มอาจจะตัดทางได้
เริ่มจับทางได้ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นโค้ชจุ่นก็เลยมองว่าจุดนี้แหละ
อือฮึ
น่าจะทำให้โอกาสที่ True Bangkok จะไปลุ้นแชมป์ลดลงและมีอันดับมีโอกาสจบอันดับที่สี่ของตารางคะแนน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่ะต่อมาครับอันดับที่สามครับ
ครับ
สำหรับมุมมองของโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดในไทยลีกใครจะได้ที่สามครับ
ครับ ก็พอสตาร์ทฤดูกาลมาพอความผิดพลาดในบ้านมันก็ส่งผลกระทบกับการยืนระยะยาวๆแล้วก็จำนวนผู้เล่นเนี่ยมันเยอะมันก็เลยความแข่งขันในทีมสูงแล้วความกดดันมันก็โยนไปที่โค้ชเองนะครับก็อยู่ที่
ครับ อืม ครับ
บี จี ฮะ
อ่า
ฤดูกาลนี้ครับ
บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะจบอันดับที่สามนะครับ
ถูกครับ ครับ
อ่าทำไมโค้ชจุ่นถึงคิดว่า บี จี จะจบได้เพียงแค่ที่สามครับ
คือเราเห็นแล้วว่าสิ่งหนึ่งที่ บี จี ฤดูกาลนี้ในเรื่องของโอเคการเปลี่ยนเกมรับคู่เซนเตอร์
อืม
นะเรามองว่า บี จี ใช้เด็กไทยคู่กฤษดาคู่กับไอ้เจ้า
ครับ ชินอ่าชินภัทร
ชินภัทรดีออเองแล้วการเล่นในระบบหลังสี่
อืม
มันก็ทำให้รู้สึกว่าโอเคการยืนระยะเด็กไทยนานๆเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบความแข็งแรง
ครับ
ทัวร์นาเมนต์ฤดูกาลนี้เล่นทั้งสิงคโปร์ครับ
อืม
ช้อปปี้ครับ
อืมครับ
แล้วก็รายการที่บอกว่า เอ เอฟ ซี ที่โอเค
มีโอกาสไปแทน แต่ปฏิเสธไปอืม
ใช่ครับก็ไม่ไปใช่ครับเขารู้ว่าทัวร์นาเมนต์อะแมตช์จำนวนเยอะขึ้นอย่าลืมนะว่าเล่นในไทยลีกสามสิบแมตช์
ครับ อืม
ฟุตบอลถ้วยสองรายการถ้าเข้าชิงก็บวกไปอีกสิบกว่าแมตช์อะ
ครับ
เป็นสี่สิบแล้วไหนรายการช้อปปี้อีก
อืม อืม
มีสิบกว่าแมตช์อีก
ครับ
โอ้โหแล้วอย่าลืมนะนักเตะขุมกำลังต้องเล่นทีมชาติอีก
อา
คนหนึ่งต้องเล่นเกือบหกสิบแมตช์ต่อ
ฤดูอ่า
ปีเลย
ต่อปี
ใช่ครับนี่คือผลกระทบถ้าหนึ่งโครงสร้างต่างชาติเองที่ซื้อเข้ามาใช้จริงๆมีใครบ้าง
อืม อืม
นะนี่ตรงนี้สำคัญ
ครับ อันนี้ขอก่อนไปถึงการซื้อตัวแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติขอพูดถึงแผง
ครับ
back four นิดนึงเมื่อกี้โค้ชจุ่นพูดมาแล้วว่าใช้คู่เซนเตอร์
อืม ครับ
คนไทย แต่ในความเป็นจริงแล้ว
อือฮึ
บี จี ปทุมใช้แผง back four เป็นคนไทยทั้งหมด
ใช่ครับ
ซึ่งแทบถ้าเป็นทีมยักษ์ใหญ่อะแทบจะไม่เห็น
ไม่กล้า ถูกครับ
จะต้องอย่างน้อยมีเซนเตอร์ต่างชาติหรือแบ็ค
ต่างชาติหนึ่งคน อือฮึ
ที่เป็นต่างชาติ
ถูกครับ
อาจจะอาเซียน เอเชียหรือแอฟริกาแล้วแต่แต่มองยังไงกับแผง
ครับ อืม
back four ของ บี จี ที่ใช้ไทยล้วนครับ
อืมก็ฤดูกาลนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่บอกว่าเจ้าวาริชชูทองเองมาเล่นแบ็คขวายึดตำแหน่ง
ครับ
นะแทนเจ้าเก้งสันติภาพนะครับแล้วก็ตรงกลางที่ผมบอกว่าโอเคกันได้ไอ้เจ้าโกมิสมาตอนแรกก็คิดว่าจะมายืนเซนเตอร์บทสุดท้ายมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับใช่แล้วมาคู่กับโนซิดะเอง
อืม เล่นเป็นตัวรับอืม ครับ
คู่นี้ได้ความแข็งแรงได้ความปราดเปรียว
อืม
แต่บทสุดท้ายอย่าลืมนะว่าตรงนี้มันสำคัญที่บอกว่าเฮ้ยมันต้องการคนหนึ่งที่อย่างน้อยช่วยปิดหน้าลายเราไม่ค่อยเห็น บี จี เล่นหลังสี่มันสุ่มเสี่ยง
อืม
ถ้ายืนหลังสามแล้วเด็กไทยแล้วมีต่างชาติอีกหนึ่งคนมันก็ดูแน่น
ครับ
อ่าตอนนี้เป็นปัญหาว่าพออย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พื้นที่เกมรับเนี่ยมันเลยมีรอยต่ออยู่
อืม
อ่ามันก็มีตัวเลือกต่อว่าเฮ้ยเกมรับเขายังมีตัวที่มาเปลี่ยนได้นะครับไอ้ชนภัทรเอง
ครับ
นี่แข็งแรงอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบอัพแหละ
อืม อ่าดาวรุ่ง
อ่า
ดาวรุ่ง
แต่ก็ยังเป็นเด็กไทยอยู่ณเวลานี้ก็ต้องรอว่าผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่จะกลับมาสู่ทีมยังไง
ครับ อืม
นี่คือจุดหนึ่งว่าเกมรับก่อน
ครับ
ถ้าจะเป็นจุดแข็งของ บี จี
ครับ
มันก็ยังเป็นปัญหาว่าถ้าจะเป็นท็อปลุ้นแชมป์มันต้องแข็งแรง
แล้วอย่างเงี้ย แบ็คใช้วาริส
ครับ
แบ็คขวา
อือฮึ
แบ็คซ้ายเป็นทางด้านของสัญชัย
สัญชัยใช่ครับ
จะเป็นจุดอ่อนในเกมรับไหมให้คู่แข่งมาเจาะทางด้านริมเส้นของ บีจี
คือสัญชัยมีประสบการณ์นะมีทั้งผ่านเทโรมาทางราชบุรีมาแล้วก็อยู่กับไทยลีกมาก็ผมก็มองว่าเนี่ยที่ซื้อมาคือเป็นแบ็คที่เข้าใจในวิธีการเล่น
ครับ
แต่บทสุดท้ายแหละมันก็เป็นคำตอบว่าเฮ้ยทีมจะเป็นแชมป์มันต้องมีความหลากหลายในเรื่องของการแบ็คสองข้างเล่นเกมรุกได้ด้วยณเวลานี้
ครับ
บี จี ซื้อในเรื่องของวัย
อืม
ที่เป็นยังเติร์กที่ดูแข็งแรงในระบบในการ speed เกมมากกว่า
ครับ ในเกมที่เล่นในบ้านพบกับระยองเนี่ยผมได้ไปดูในสนาม
ครับ ครับ
คือ เหมือนกับเกมบุกที่ใช้แบ็คในการช่วยเติมมาเนี่ย
อือฮึ
เหมือนเอียงซ้าย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยวาริสตอนเล่นทีมชาติชุดเล็ก
ครับ
ก็เติมเกมบุกดี
ครับ
บางเหมือนตอนนั้นโค้ชให้ไปเล่นเป็นปีกด้วยมั้ง
อา เล่นได้ทั้งมิดฟิลด์
ใช่ไหม
เล่นได้มาทั้งหมดครับ เล่นเป็นวิงก็ได้ครับ
แต่กลายเป็นว่ามาอยู่ บี จี ทำไมถึงมันเอียงซ้ายหนักไปที่สัญชัยแล้วก็พอธวัชชัยลงมาก็ยังขึ้นทางสัญชัยกับธวัชชัยอีก
ครับ ก็ผมมอง มองจุดหนึ่งก่อนว่าสไตล์การเล่นของทีมอะมันมีตัวด้านข้าง เจชนาธิปเองก็จะชอบออกทางซ้าย
ครับ
เราเห็นว่าบทบาทอะเกมบอลด้านข้างมันจะยกระดับไปทางซ้ายซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับ เรามองต่อว่าเราไอ้เจ้าเมวินลอเรนเซนเองเนี่ยจะเป็นตัวรุกที่ชอบทางออกนะ
ครับ
แต่เกมอุ่นเครื่องที่เล่นกับดอร์ทมุนด์เองอะผลงานดีคือเขาเล่นเป็นหน้าเป้า
อืม
แต่พอมาเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ในรายการไทยลีกเองเขาจะโดนขยับไปเปิดพื้นที่ให้พี่มุ้ยข้างใน
ใช่ อืม
ก็คำถามแหละว่าเอ้ยในในระบบว่าการใช้หน้าเป้าธรรมชาติแล้วตอนนี้แต่มันจะต้องเสียตัวที่เล่นหน้าคู่หรือปรับมายืน สามสี่สาม ไหม
ครับ
อ่าเพื่อเติมตัวตรงกลางเพิ่มมากขึ้น ณ เวลานี้ บี จี เองปรับมายืน สี่สองสามหนึ่ง
ครับ
มันก็เลยทำให้ตัวต่างชาติที่จะเป็นหน้าเป้ามันแข่งขันกัน
อืมแล้วก็ทางด้านของอ่าเฟลเวียก
ครับ
ก็โดนตัดชื่อออก
อา
ไม่ได้ลงเล่นในไทยลีก
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นกองหน้าสูงใหญ่
ใช่ครับ
ตอนนี้โค้ชจุนกำลังมองว่าวิธีการเล่นและก็รูปแบบ formation น่ะ
อืม
ควรปรับมาเล่นหลังสาม
คือด้วย ด้วยที่บอก squad ทีมอะหรือ character ของผู้เล่นอะ
อืม
มันควรจะเป็น สามสี่สาม
ครับ
เพราะว่าด้วยที่บอกว่าไม่งั้นอะตัวเนี้ยตัวรุกมันจะหายไปตัวหนึ่ง เพราะว่าเล่นหลังสี่อย่าลืมนะ หลังสี่กับหลังสามมันต่างกันที่บอกว่าถ้าหลังสามข้างหลังอะบิวอัพได้อีก มันก็ถ้าแบบมาเติมเต็มตรงกลางให้
ครับ
อ่าเซนเตอร์สามคนกฤษดาเองก็เล่นกลางรับได้
อืม อืม
ถ้าโกมิดมายืนคู่กฤษดาอิรฟานสามคนนี้ยืนปุ๊บมันก็จะดูแน่นขึ้นแล้วเติมตรงกลางตัวรุกได้อีกหนึ่งคนหรือว่าเติมต่างชาติไปได้
ครับ อืม
อาวาเรสเองก็ยังได้อยู่อืม
อ่าเฟรดดี้ อัลวาเรส
ใช่
พอลงมาก็ลงมาช่วยพยายามปั้นเกม
ครับ
ในแดนกลางให้มากขึ้น
ครับใช่ครับ
อ่ะเรามาพูดถึงการซื้อตัวผู้เล่นของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดดีกว่า
ได้ครับ
ค่อนข้างเขาเรียกว่าน่าตกอกตกใจ เพราะว่าเปิดตัวทีตอนนั้นเนี่ยสิบสามหรือสิบสี่คน
<laughs> ครับ
และเติมมาด้วยอิลฮานฟานดี้ตระกูลฟานดี้จริงๆตอนนี้มาเล่นในไทยลีกครบแล้ว
อืม สามคนพี่น้อง
ตอนแรกเนี่ยจริงๆควรอยู่ บี จี ทั้งหมด
ครับ
แต่ปล่อยทางด้านของอิลฟาน
ครับ
ออกไปให้การท่าเรือเพราะฉะนั้นสิบห้าคนที่
ครับ
บี จี ซื้อมาโค้ชจุนมองว่าเยอะเกินไปเลยหรือเปล่าครับ
คือโอเคอ่ะมันเป็น connection ที่ในเรื่องของสรานนท์เองตอบโจทย์มาแล้วได้ใช้ชัดเจนอ่าศิวกรเองก็ต้องเบียดแย่งตำแหน่ง
อืม อืม ครับ
นะวรินทร์เองถามว่าเขาเป็นดาวรุ่งที่ขึ้นมาจาก ยู ยี่สิบสามนี่แหละที่ผมชื่นชมนักแหละว่าน้องเป็นแบ็กซ้ายที่สร้างสรรค์ได้แต่ต้องให้เวลากับไทยลีกเพราะเล่นอยู่ชัยนาทมาก่อน
อืม ครับ
นะครับสัญชัยเองที่ผมพูดไว้เลยว่ายังไงประสบการณ์ไทยลีกอะ ไอ้โค้ชเทกุเองต้องใช้อยู่แล้ว
อืม
นะเมวินเองที่มาจากโคราชนี่คือสตาร์ทมาซีซั่นดีแต่พอเข้าไทยลีกเองต้องค่อยๆสร้างผลงานไปเรื่อยๆ
ครับ
นะอิกซาอิรฟานดอเลาะที่มาจากอุทัยแล้วของบุรีรัมย์เองเนี่ย
อ่าสัญญาจริงๆอยู่ที่บุรีรัมย์
อ่าใช่คือกลางรับอ่ะถ้าใช้ต่างชาติแล้วโอกาสที่เบียดพื้นที่น้อยเกมล่าสุดที่เล่นในรายการช้อปปี้ที่อินโดผลงานน้องต้องให้เวลาเขาอีกหน่อย
ครับ
ในการเล่นร่วม
อืม
ธวัชชัยเล่นทั้งแบ็คเล่นทั้งวิงนะ
<laughs> ครับ
ธนดลยังไม่ได้รับโอกาส
อ่า
มาโก้เบนดี้เองได้ใหญ่ได้ยาวแต่ในเรื่องของการบิวอัพยังต้องให้
อืม
ถ้า บี จี ต้องใช้กองหลังบิวอัพตรงนี้ได้ลูกอากาศช่วงท้ายเกมได้
ครับ
อ่า
อืม
แล้วไปต่อว่าโกมิสเอง
อ่า
นะที่บอกว่านี่แหละคือโอเคต่างชาติได้ใช้ละ
ครับ
แล้วโยสไอโนสดาเอง
โนซึดะอืม
นี่คือคู่แต่ถามว่ามันต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้ความแข็งแรงอย่างเดียวไม่พอใช่สไตล์
ใกล้เคียงกันเกินเหรอ
character ในเรื่องของเทคนิคไปกับบอล
อืม อืม
มันสู้ทำให้เจต้องแบกเยอะขึ้น
ครับ อืม
แหม
แล้ว แล้วลาเนียลซันตาน่าล่ะ ตัวสำรองที่ลงมา มันก็ยังไม่หวือหวาเท่าไหร่
คือผมเห็นแหละตั้งแต่ตอนที่ซื้อเข้ามาก็เห็นว่า
อืม
character เขาไม่ได้เหนือกว่าเด็กไทยเทียบกับวงเอศิวกรเองเทียบกับไอ้เจ้าไอ้เท่เจริญศักดิ์เอง
ครับ ครับ อืม
มันยังไม่มีความที่มากกว่านั้น
ครับ
นี่ตรงนี้สำคัญมาก
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อมา สิบห้า คนเนี่ย
อืม
กำลังสำรองเนี่ย น่าจะเพียงพอแหละ ถ้าพูดถึงปริมาณ
โอเคอะสควอตทีมมันก็เยอะแต่คุณภาพที่ซื้อมาแล้วถ้ามารวมกันจริงๆมันใช้งานไม่กี่คน
อ่า ครับ
มันก็เสียเสียดาย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อยู่ที่โค้ชเทกุ
ใช่ครับ
ว่าจะทำให้นักเตะเหล่านี้มันกลมกล่อม
อืม
และลงตัวได้มากน้อยแค่ไหน
ถูกครับ
ซึ่งแค่เกมแรกในบ้านนัดที่สองของฤดูกาล
อือฮึ
ก็แพ้ซะแล้ว เพราะฉะนั้นต้องมองกันยาวๆ
ใช่
โค้ชจุนก็เลยมองว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ด อาจจะยังไม่ถึงไปลุ้นแชมป์จนท้ายซีซั่น
อืม อืม
สุดท้ายจบที่สาม
มีโอกาสที่จะไปยืนพื้นที่ตรงนั้นครับ
อ่ะ มีโอกาสมีโอกาสที่จะหลุดจบอันดับที่สามของตารางคะแนน
ครับ
รองแชมป์ครับ อันดับที่สองคือใคร
ฤดูกาลนี้ต้องยอมรับว่าโค้ชอ้นเองน่ากลัว
อืมเพราะอะไร
นะการเติม คือประสบการณ์ที่อ้นเริ่มรู้แล้วว่าในการมารับมือกับงานท่าเรือเองเนี่ยสิ่งที่เขาเจอคือผู้เล่นที่อยู่ในทีมมาแล้วไม่ได้ใช้งานบ่อยๆมันก็เลยต้องขยับผู้เล่นออกไปแล้วการปรับเปลี่ยนผู้เล่นน่าสนใจ
อืม ครับ อืม ครับ
นะการได้วิลเลียมโมต้ามาจากทูแบงคอกที่มีประสบการณ์ไทยลีกนะการที่ได้อิรฟานมา
อืม อิรฟานฟันดี้
ที่รู้ว่า บี จี ปล่อยปุ๊บรีบคว้าเลยเพราะว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นอาเซียนที่คุ้มที่สุดคนหนึ่ง
เออ ของดีเลยนะ
ใช่ครับแข็งแกร่งเลย
ครับ
คู่เซนเตอร์ได้ไอแซคฮอนนี่เองยังไม่ได้รับโอกาสนะ
อืม อืม
ที่ย้ายมาจากเทโร
ครับ อันนี้ก็เล่นได้ตั้งแต่หน้ายัน
มีคู่มือใช้งาน
ไอ้หลังยันหน้าเลยนะ
ใช่แล้วมีทีเด็ดในเรื่องของการที่เมื่อไหร่ท้ายเกมไปเล่นเป็นหน้าได้
เออ ครับ
นะลอสซ่าดูบุย่าเองที่อยากบุรีรัมย์มา
อืม ครับ
โอ้โหอย่าลืมนะนี่คือแข็งแรง
อืม
โอเคอาจจะไม่ปราดเปรียวแต่เข้าทางกับสไตล์พื้นที่ของสนามของบุรีรัมย์
ครับ
ลูกอากาศความแข็งแรงในกรอบในสนามแคบๆน่าสนใจว่าตอบโจทย์
อืม ครับ
พีรพลเอ้ยพีรดลเอง
อ่า
นะเจ้านิวเองนี่ลงสนามมาได้รับโอกาสปุ๊บยิงเลย
อ่า
มันก็เลยมองว่านี่คือของดีที่ถึงแม้โอเคอ่ะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆยังไม่รวม
ครับ
วรุษไอ้อะไรนะพระภควัตสัพโสที่ย้ายมาจากไอ้
อืมอืมอืม ทำไม
เด็กคนนี้ก็น่าสนใจนะมีโอกาสใช่ครับแล้วก็ชนินแซ่เอียอีกนะครับที่ประตูที่เติมเข้ามา
อ่าครับเป็นดาวรุ่งใช่ไหม ครับ อืม ครับ
นี่ยังไม่รวมสิบเอ็ดตัวแรกที่มีโครงสร้างอยู่แล้วด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นท่าเรือขุมกำลังถ้าพูดถึงเชิงลึก
ครับ อือฮึ
พร้อม
อืม
เข้ามาแย่งแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ครับ
อืม
ภาพในบ้านแข็งแกร่งโอกาสในบ้านที่ผิดพลาดจะน้อยมาก
อืม ครับแล้วระบบของโค้ชอ้นคือ สี่สี่สอง อันนี้คือวิธีการเล่นใหม่ใช้หน้าคู่เลยดูบุญญาครับวิเลนโมต้า
ครับ
อ่า
คือพอ start line up เหมือนหลอกอะฤดูกาลเนี้ยเหมือนพอสตาร์ทมาบอกว่าเอ้ยเล่นสาม
อืม
สี่สามแต่พอเล่นจริงๆอะมันเป็นสี่
ครับ อืม
เพราะแบ็คสองข้างอะโอเคเราจะเห็นว่าเควินเองไม่ได้แบบว่าเป็นอ่าเติมเยอะแล้วก็ทางขวาเองก็จะใช้อัสลาวีที่โอ้โหฤดูกาลนี้มาแล้วแทนไอ้ชื่ออะไรนะกองหลังทีมชาติไทยคนหนึ่งที่แบ็คขวา
เติมมาก อืม ครับ ครับ อืม อ่า
สุพนันท์
อ่าครับ
อ่านั่นแหละคือเขาสลับกันได้เลยแสดงว่า
อืม อืมอืม
squad ทางขวา โอ้โหผู้เล่นสองคนนี้มีราคาแล้วทางซ้ายเควินก็ตอบโจทย์อยู่แล้ว
ครับ อืม
นี่คือจุดหนึ่งที่บอกว่าแม้กระทั่งที่ผมชอบฤดูกาลนี้ไอ้ โบลูรุไอ้ ชื่ออะไรฮิมูระ
อ่าอ่าอ่าชิมุระอืม
อ่าเนี่ยแหละ โอ้ได้คนนี้คุ้มมากฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นมดงานที่วิ่งที่สุดเลยพละกำลังเหลือเฟือเล่น
ครับ อืม อืม
มิดฟิลด์ได้เติมเข้าไปใน box to box ได้ ใช่เลยตรงกลางมันทำให้ทุกอย่างวรชิตเองหรือว่าปฐมพลเองทั้งที่สองคนนี้ไม่ได้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะหรือว่ามิดฟิลด์คู่นะควรจะเป็นเล่นเกมรุกซะส่วนใหญ่
อืม ครับ อืม อืม ครับ อ่า
มันทำให้เกม balance ตรงกลางได้
ครับอ่ะ แชมป์คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแน่นอนแหละขอเหตุผลสั้นๆทำไมบุรีรัมย์ยังป้องกันแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัยครับ
อืม <laughs> สั้นๆเลยประสบการณ์สำคัญพอช่วงสถานการณ์คับขันแล้วก็ในเรื่องของที่บอกว่าการปลุกเร้ามันสำคัญกว่า
ครับ อืม ครับ อ่ะนั่นนั่นก็คือ top four
ครับ
ทั้งอ่าในมุมมองของโค้ชจุ่นกับไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับบุรีรัมย์
อือฮึ
ยูไนเต็ดการท่าเรือบีจีปทุมแล้วก็ทรูแบงคอกเราอาจจะพูดถึงบุรีรัมย์น้อยหน่อยเพราะว่า
ครับ อืม
คุณภาพคับแก้วจริงๆต้องยอมรับนะครับอ่ะเดี๋ยวมีเวลามากกว่านี้เราจะมาเจาะลึกบุรีรัมย์ให้เพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับวันนี้
ใช่ครับ อือฮึ ได้ครับ
PPTV Sport Talk จบแล้วนะฮะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วีคหน้าครับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ